สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่องBabbTaoTao รู้จักไหมครับ อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไร มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ มันก็คือ นี่ครับ ใช้จับกับสว่านไฟฟ้าโรตารี่หัว SDS จะมีคำว่าชื่อสินค้านะครับ เหล็กกวนสีผสมสี มันเป็นเครื่องมือช่างอย่างหนึ่งนะครับ เอาไว้ประกอบร่างกับสว่านนะครับผม หัว SDS ก็คือมีร่องแบบนี้ครับ หัวสว่าน ดอกสว่านจะมีแบบแบบเก่านะครับ ที่เป็นเหลี่ยมๆกลมๆธรรมดานะครับ แล้วก็ขันนะครับ ขันให้แน่นแบบหนึ่ง แต่แบบนี้เขาเรียกว่า SDS นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า SDS Plus เห็นไหมครับ ตัวนี้ ก่อนอื่น ผมจะเอาสว่านออกมานะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อแบบนี้นะครับ หัวจะประมาณนี้ ก็ตัวนี้มันจะรองรับ SDS ด้วยนะครับ ไม่ใช่ของแท้ของอะไรครับ เบเบธรรมดานี่แหละ อ่ะ ก็มีสเปคอันนี้รู้สึกจะเจาะคอนกรีตได้ เจาะเหล็กได้ประมาณไหนนะครับ อุ้ยตกใจ ก็เป็นสว่านธรรมดาธรรมดาของจีนนี่แหละครับ ผมซื้อมานานแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้มีประโยชน์อะไร ทั่วๆไปก็ใช้ผสมสีนะครับ ใส่สีลงถังนะครับ แล้วก็เอาสีแม่เขาเรียกอะไร เราเอาสีขาวลงไป แล้วก็หยดแม่สีลงไปสักหยดหนึ่ง เอาตัวนี้ไปปั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ วิธีการล็อกของตัวรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างง่ายครับ SDS ไม่ต้องใช้ตัวขันนะครับ ให้มันเสียเวลาแล้วก็เมื่อยพลังงานนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามากนี่ทำงี้ครับ นี่ครับปึ๊บดันลงมาครับ หมุนหมุนหมุนเหล็กปึ๊บมันจะมีร่องอยู่ร่องหนึ่งปึ๊บเนี่ยถ้าแทงลงไปได้ประมาณสักหนึ่งนิ้วเนี่ยมันล็อกแล้ว พอล็อกแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าที่ของมันจริงๆก็เอาไว้กวนสีในถังนะครับ แต่ผมเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ก็คือ เอาไปผสมพวกน้ำยาเคมีต่างๆครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ นี่ ผมซื้อน้ำยาซักผ้าสูตรประหยัดจำนวน สิบห้า ลิตร ผสมแล้วจะได้ สิบห้า ลิตร นี่มีสูตรต่างๆ มีวิธีทำนะครับ มันจะเป็นถังสีขนาดใหญ่นะครับ ผมก็เตรียมถังไว้แหละหรือจะถังแบบไหนก็ได้ครับโอ่งเอ่งก็ใช้ได้ แต่ผมก็ถ้าใช้ไม้พายแบบโบราณนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้อย่างนี้ลักษณะนี้อาจจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ เราก็ใส่ กาละมงกาละมังแล้วก็คนใช่ไหมครับคนคนคน แต่หน้ามันจะช้าหรือเปล่านะครับก็ใช้ด้านได้นะครับใช้เวลาหน่อยเหนื่อยกันหน่อย แต่ผมก็บังเอิญไปเจอเจ้าตัวนี้พอดีผมก็คิดว่ามันผมเคยเห็นคุ้นๆนะว่าผมเคยเจอ ผมก็จึงสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมสั่งซื้อมาประมาณเท่าไหร่ ส่วนหัวนั้นผมดูแล้วมันจะมีสองแบบนะครับมีทั้งแบบ SDS กับแบบหัวแบบธรรมดานะครับ เลือกซื้อได้เลยขนาดก็จะใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง มีระบบเกลียวซึ่งไม่เหมือนกันบ้างใช้ได้หมดนะครับแล้วแต่ชอบนะครับลองสั่งซื้อดูนะครับ ราคาอยู่ประมาณแปดสิบบาทหกสิบบาทร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ความยาวความสั้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับความกว้าง เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ เสียงจะดังนิดนะฮะ อาจจะต้องเบาเสียงในในคลิป ผมจะหมุนให้ดูว่าถ้าเราหมุนช้าได้ไหมนะครับ นี่หมุนช้าครับ นี่หมุนช้าเดี๋ยวผมจะลองหมุนเร็วกว่านี้นะครับ เร็วที่สุดนะลองดูนะ คือตัวสว่านเนี่ยผมจะ กดให้ดูนะครับ ถ้ากดเบาๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะหมุนช้า นี่คือหมุนช้านะครับ นี่คือหมุนช้า นะครับ แต่ถ้ากดลึกก็คือหมุนเร็วครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เราควบคุมความเร็วได้พอสมควรจะช้าก็กดน้อยนะครับ จะเร็วกดเยอะกดลึกๆครับมือก็ต้องจับสองมือนี้นะครับที่จับ มีสองมือจับเลยนะครับ เพราะว่าสว่านค่อนข้างหนักทีเดียว นี่นะครับลักษณะการทำงานก็คือแบบนี้ ทีนี้ผมจะให้ดูราคานะครับ ให้ดูราคาสักนิดผมใช้แอป Shopee ซื้อนะครับผมจะ search search หาก่อนนะครับคำว่า กวนสีแล้วกันครับเขาเรียกว่าเหล็กกวนสีครับนี่ มีแปดสิบมีหกสิบนะครับ ดูหน้าตาไม่เหมือนกันครับตัวนี้เป็นเกลียวเยอะนะครับตัวนี้เป็นเกลียวน้อยหน่อยเห็นไหมครับที่ผมซื้อน่าจะเป็นตัวแปดสิบเนี่ย ดูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ เด็กตัวนี้นะครับ นี่ครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยนี่ โยโกโมะนะครับ SDS Spiral Mixing Mixing เหรอ Mixing Paddle Paint Mixer เหล็กกวนสีผสมสีนะครับเหมือนกันเลยครับยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันเลย นี่ครับเหล็กจะเป็นแบบนี้ผมว่าตัวนี้ work เลย เป็น SDS SDS Plus นะครับดอกสว่านนี่ความยาวเขาเท่าไหร่นะกี่เซนผมดูก่อน เขาวัดมาประมาณสี่สิบเซนครับผมความสูงประมาณสี่สิบเซน นี่ ด้านโคนมันนะครับ สำหรับแบบธรรมดานะครับลองคลิกดูนะครับ ตัวนี้ นี่ โคนจะเป็นเป็นแปดเหลี่ยม น่าจะเป็นหกเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมนะน่าจะเป็นหกเหลี่ยม สามารถใช้ได้กับระบบเก่าก็ได้นะครับ เป็นดอกแบบเก่า ตรงนี้ก็จะมีเกลียวน้อยหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ผมว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันราคา ตัวนี้ถูกกว่านะครับคือหกสิบบาท สำหรับสว่านทั่วไปนะครับตรงนี้สว่านทั่วไปเมื่อกี้เราเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวสว่านโรตารี่เนาะดอก SDS นะเขาเรียกว่าประมาณนี้ มีให้เลือกหลายแบบนะครับผมลองลากดูแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีคล้ายๆกันนี่นี่ ยี่ห้ออื่นก็มีอย่างนี้อันนี้แบบธรรมดา ใช้กวนสีใช้ปั่นปูนใช้ปั่นสีใช้ผสมสีผสมปูนนะครับ อันนี้น่าจะไซส์เล็กหน่อยหรือเปล่าต้องดูขนาดกันนะครับไม่แน่ใจความยาวสี่สิบเซนอ้อเท่าๆกันนะครับเท่าๆกันนี่เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ร้อยบาทครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูที่ผมไปทำ ทำการ กวนสารเคมีนะครับตัว ตัวนี้นะครับ น้ำยาซักผ้านะครับผมไปกวนมาแล้วโดยเครื่องมือตัวนี้ นี่เหล็กกวนสีตัวนี้แหละ ผมถ้าจำไม่ผิดผมจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีนะครับ คือกวนไปบ้างหยุดไปบ้างนะครับสลับกันไป ตอนแรกมันก็ยังผสมกันไม่ดีนะครับ มันค่อนข้างเร็วเลยเร็วผสมพักเดียวเลยแล้วก็เสร็จเลย ง่ายมาก แล้วก็มายากตอนกรอกกรอกใส่ขวดจะเลอะเทอะกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีสิบห้าลิตร ผมต้องเตรียมขวดอยู่ประมาณ หลายใบนะครับหลายใบเพราะบ้านไม่มีขวดน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูครับว่า เออมัน work นะไอตัวก้านนี้มัน work นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ถือเป็นการรีวิวของนะครับรีวิวของก็คือเจ้าหัวกวนสีเนี่ยยี่ห้อเนี้ย ส่วนตัวดเอ่อส่วนตัวสว่านส่วนตัวสว่านนะครับ ต้องซื้อเอาเองครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าที่บ้านมี พ่อบ้านนะครับที่เป็นช่างก็อาจจะมีสว่านแบบไหนก็เลือกมาใช้งานได้เลยนะครับ ก็ระวังเรื่องไฟฟ้านิดนึงว่าสว่าน มันก็ไม่สามารถจะลงน้ำไปได้นะครับเดี๋ยวจะชอยไฟช็อตก็ให้มันอยู่ประมาณ นะครับ <laughs> ประมาณหนึ่งนะถังก็ไม่ควรจะสูงเกินไปอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูเวลาผมไปกวนนะครับผมโอเค โอเคครับผมถึงเวลาผมต้องให้คะแนนแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัวเหล็กกวนสี ตัวนี้นะครับ ผมใช้งานแล้ว work มากดีอย่างยิ่งผมให้คะแนนไป ห้าดาวเลยนะครับ ผมซื้อมาในราคาถ้าจำไม่ผิดแปดสิบบาทนะครับก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วครับ แถมยังสามารถใช้ได้อีกนานนะครับเพราะมันเป็นโลหะครับผม ระวังขึ้นสนิมนิดนึงพอใช้เสร็จล้างแห้งแล้วเก็บในที่แห้งดีๆนะครับมันก็จะไม่เป็นสนิมแล้ว นี่นะครับสามารถ ควบคุมความเร็วได้ถ้าสว่านคุณโอเค มันก็กดเบาๆควบคุมความเร็วได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยในหัวลักษณะโรตารี่นี่ยิ่ง เอาเข้าง่ายเอาออกง่ายครับผม ผมเอาเข้าไว้ให้ดูเลยนะครับกดล็อกหมุนหมุนหมุนปึ๊บมันจะกดล็อกใช่ไหมครับ ผมก็ลืมเอาวิธีดึงออกดึงออกนะครับดึงออกก็หัวตัวเนี้ย กด ตัวนี้มันจะมีหัวเลื่อนอยู่ครับ กดเข้าหาตัว แล้วก็ดึงดอกสว่านออกหมุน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 นิดนึงอึ๊บหลุดแล้วนี่ครับระบบล็อกมันจะเป็นเขี้ยวๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นหัว SDS นะครับ นี่ระบบเขาเรียกสว่านโรตารี่นะผมก็เรียกไม่ถูกลืม <laughs> เพราะฉะนั้นผมรีวิวนี่ไม่ได้ไม่ได้รีวิวสว่านนะ รีวิวดอกตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็คือ เหล็กกวนสีนะครับเขาเรียกว่าเหล็กกวนสีผสมสีสามารถผสมสีก็ได้ ผสมสารเคมีในถังกระมังก็ได้ลักษณะนี้ ก็แทนที่เราใช้ใบพายช้าช้าช้าโอ้ไม่ไม่เข้าอันสักทีคนไปจนเหนื่อยแล้วก็ยังไม่เข้า ผมจะเล่าประสบการณ์นิดหนึ่ง ผมไปเรียนวิชาหนึ่งนะครับ ผมได้คุยกับคุณป้าคนหนึ่ง ที่ไปเรียนที่สนามหลวงสองนะครับที่กทมก็จะมีหลักสูตรสารเคมีต่างๆผสมเคมีนู่นนี่นะครับผมไปเรียนวิชาแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ วิชาแอลกอฮอล์เนี่ยผมก็คุยกับคุณป้าคนหนึ่งเขารับจ้างซักรีดผ้า เขารับจ้างซักรีดผ้าเขาบอกว่าเขาเคยทำแล้วนะ น้ำยาเคมีพวกนี้น้ำยาซักผ้าเนี่ย น้ำยาต่างๆจะมีน้ำยา ปรับผ้านุ่มจะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าเขาใช้ไม้พายอ่ะคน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  คนเท่าไหร่ พอตั้งไว้สักพักหนึ่ง เขาเรียกว่ามันแยกตัว น้ำมันก็จะใสๆก็อยู่ข้างบน ด้านล่างก็จะเป็น ก้อนๆของเหลวที่เป็นสารเคมีที่ตกตะกอนอยู่ด้านล่าง ผมคิดว่า หลักสำคัญอันหนึ่งก็คือความเร็วในการปั่น คน ถ้าใช้ไม้พายเนี่ย การผสมมันไม่ไม่ได้เข้าที่ครับมันไม่คงที่ อย่างเงี้ย ความช้าของมันเนี่ย มันทำให้ ผสมได้ไม่ได้สัดส่วนถึงเวลาหนึ่งมันจะแยกแยกตัวกันนะครับแยกเป็นชั้นแยกเป็นตะกอน ด้านบนใส ด้านล่างเป็นเนื้อขุ่นๆเหนียวๆนะครับสารเคมีมันไม่เข้ากันพูดง่ายๆมันแยกตัว แต่พอมาเจอตัวนี้ เหล็กกวนสี อันละร้อยบาทโอ้โห ผมว่าสบายเลยผมผสมแล้วเรียบร้อย ผมก็จะลองดูว่าถ้าตั้งอาทิตย์หนึ่ง จะแยกตัวไหมจะแยกชั้นไหมถ้าไม่แยกชั้นเนี่ยผมก็จะเอาคลิปนี้ ไปลงนะครับ ไปลงในช่องนะครับเพื่อบอกว่าเออตัวนี้มันสามารถใช้กับสว่านได้นะแล้วก็ หลังจากที่ผมได้ ใช้น้ำยาซักผ้านะครับมาประมาณสองอาทิตย์ ผมได้ตั้งขวดทิ้งไว้นะครับไม่ได้ผสมสีนะครับ จะเป็นสีค่อนข้างใสๆออกเหลืองๆหน่อยๆนะครับ ก็ดูแล้วไม่มีการแยกชั้นอะไรนะครับ แสดงว่าตัวผสม ตัวผสมสีตัวนั้นน่ะ ที่ใช้ สว่านนะครับโรตารี่ในการปั่นเนี่ย รอบมันค่อนข้างเร็วดีพอนะครับทำให้ มันไม่เกิดการแยกชั้นแยกตัวเกิดขึ้นนะครับ การใช้งานก็ปกติดีครับผมผมใช้ซักมือด้วยนะครับ ผมซื้อมาในราคา ผสมแล้วจะได้สิบห้าลิตร ครับ ผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับทั่วๆไปที่ผมเห็นเขาขายก็ตกประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับต่อลิตรนะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผสมได้สิบห้าลิตรนะครับ หารด้วย สิบห้านะครับตก ลิตรหนึ่งประมาณสิบสามบาท ครับเทียบกับราคา ตีไปว่าลิตรละสี่สิบบาทนะครับของทั่วๆไปนะครับลิตรละสี่สิบบาท สี่สิบ หารด้วยสิบสาม ดูซิว่าต่างกันกี่เท่าสามเท่านะครับ แสดงว่าเราประหยัดได้เยอะเลยนะครับผม ผมลองทดลองใช้ซักมือดูเลยนะครับผมซักมือที่บ้านก็ ใช้งานได้ดีทีเดียวไม่มีปัญหาอะไรนะครับกลิ่นก็ หอมตามที่ผมได้สั่งมานะครับมีหลายกลิ่นให้เลือกทีเดียว เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้นะครับผม แล้ววันหลังก็จะผสมให้ดูด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เป็นการทดสอบ ตัวผสมสีนะครับตัวผสมสีผมเอามาผสมสารเคมีพวก น้ำยาซักผ้าซึ่งทำงานได้ดีทีเดียวนะครับผม ก็จะให้ดูว่าน้ำยาซักผ้าตัวนี้ น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวคลิปถัดไปก็อาจจะ ต้องลองแบ่งส่วนผสมเล็กๆนะครับ มาผสมให้ดูว่าวิธีการผสมนั้นเป็นยังไง แล้วก็ ออกมาแล้วผลงานดีแค่ไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่องBabbTaoTao สวัสดีครับ